ไม่พ้นนะคะในเรื่องของสนพ.จ่อเสนอปรับขึ้นราคาก๊าซ LPG คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถส่งความคิดเห็นผ่านรายการได้ที่เบอร์ 02-934-9127-8 นะคะหรือผ่าน SMS 4642201 นะคะส่งเข้ามาพูดคุยกับเราได้ค่ะ แน่นอนเลยนะคะการสนพ.จ่อเสนอปรับขึ้นราคาก๊าซ LPG 5.85 บาท
มันสั่นๆอะมือมันสั่น
ต่อกิโลกรัมนะคะแบบขั้นบันได 12 เดือน นายชวลิตพิชาลัยนะคะผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานเปิดเผยว่าสนพ.ได้เตรียมแนวทางการปรับโครงสร้างราคาพลังงานไว้แล้วโดยเบื้องต้นจะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติในวันที่
แต่ผมเห็นทั้งสองคนอะ ไม่คนนี้ผมเห็นทั้งแบบทั้งสองคนเลยไงทั้งโลตัสทั้งอะไรเห็นหมดเลย บ้า
22 ตุลาคมนี้ล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่าแนวทางการปรับโครงสร้างพลังงานที่กระทรวงพลังงานเตรียมเสนอรมว.พลังงานคือการปรับราคา LPG การปรับราคา LPG ให้สะท้อนต้นทุนการจัดหาที่ 27.85 สตางค์ต่อกิโลกรัม ดังนั้นนะคะ LPG ขนส่งปัจจุบันอยู่ที่ 22 บาทต่อกิโลกรัม จะปรับขึ้น 5.85 สตางค์ต่อกิโลกรัม และ LPG ครัวเรือน ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 22.63 กิโลกรัม และจะต้องปรับขึ้นอีก 5.22 บาทกิโลกรัมนะคะ และเพื่อเป็นการลดผลกระทบจึงเสนอให้ทยอยปรับขึ้นเป็นขั้นบันไดเดือนละ 0.50 กิโลกรัม เป็นระยะเวลา 12 เดือน และมาต่อกันที่นะคะศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจไทยพาณิชย์วิเคราะห์โอกาสให้การค้าไทยในตลาดโลก วิกฤตเศรษฐกิจไทยนะคะช่วงปีพุทธศักราช 2008 ถึง 2009 ได้ส่งผลกระทบนะคะในการค้าของโลกเปลี่ยนไปนะคะเห็นได้จากอัตราการเติบโตของการนำเข้าโลกที่ลดลงนะคะเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงก่อนหน้านี้ส่งผลให้การส่งออกของไทยถึงแม้ว่าจะมีการฟื้นตัวอย่างรวดเร็วในปี 2009 ถึง 2010 แต่กลับมีการชะลอตัวในเวลาต่อมาดังนั้นมาตรการในการผลักดันเศรษฐกิจที่จำเป็นนะคะคือการส่งเสริมการใช้จ่ายภายในประเทศ นอกจากนี้การสร้างความแข็งแกร่งให้ภาคการส่งออกไทยอีกทางหนึ่งคือการเน้นการส่งออกไปยังภูมิภาคที่มีการฟื้นตัวและเจริญเติบโตเร็วนะคะกลุ่มลาตินอเมริกาตะวันออกกลางนะคะและแอฟริกา ที่ปีพ.ศ. 2009 นั้นนะคะมีความภาคภูมิใจนะคะที่จะยืดหยุ่นและสามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วกว่าฟื้นตัวของโลกนะคะคือกลุ่มลาตินอเมริกาตะวันออกกลางและแอฟริกานั่นเองค่ะ
นั่น
ก็เป็นประเด็นนะครับที่ถือเป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับประกอบการตัดสินใจลงทุนนะครับ ก่อนจะไปดูกระดานซื้อขายเนี่ยเราไปดูประเด็นข่าวที่เป็นสีสันนะครับของตลาดเงินของโลกนะครับ ที่นอร์เวย์นะครับก็มีการออกแบบธนบัตรแบบใหม่นะครับที่เป็นครั้งแรกของโลกนะครับที่เป็นธนบัตรในรูปแบบของลายพิกเซล แล้วก็คาดว่าจะมีการใช้จริงนะครับในปี 2017 นะครับ เว็บไซต์ Telegraph นะครับก็รายงานนะครับว่าธนาคารกลางของนอร์เวย์ได้เผยโฉมให้เห็นถึงธนบัตรที่ออกแบบขึ้นมาใหม่นะครับซึ่งรวมถึงการออกแบบเป็นรอยจุดพิกเซลสวยงามเนี่ยไม่ซ้ำใคร ธนบัตรของนอร์เวย์แบบใหม่นี้นะครับจะมาใช้ในธีมที่ชื่อว่าท้องทะเล และทางธนาคารกลางของนอร์เวย์ครับก็ได้คัดเลือกผลงานการออกแบบธนบัตรแบบใหม่ จากผู้ที่ส่งผลงานเข้ามา 8 แบบจนเหลือแค่ 2 แบบนะครับก็คือแบบแรกที่ดูค่อนข้างเปิดกว้าง สว่างแล้วก็สื่อให้เห็นถึงความเป็นคนนอร์เวย์ด้วยภาพของเรือ และอีกภาพนะครับก็คือภาพพิกเซลที่ซ้อนกันครับ สำหรับสตูดิโอนะครับที่ออกแบบ ก็ได้ส่งภาพเรือเข้าประกวด แล้วก็ตั้งชื่อเรือนี้นะครับว่าเป็นเรือที่เป็นพื้นที่อยู่อาศัยของชาวนอร์เวย์ ซึ่งที่สำนักงานที่กรุงออสโล นิวยอร์ก อินบรุก และก็ซานฟรานซิสโกก็ได้ส่งภาพออกแบบธนบัตรลายจุดพิกเซลเนี่ยนะครับ ความสวยงามแห่งเขตพรมแดนนั้นออกมาด้วย ในขณะที่ธนาคารกลางของนอร์เวย์ก็เผยว่าผลงานของ The Metric System นั้นมีคุณสมบัติครบถ้วนในเรื่องความจำเป็น ในเรื่องความปลอดภัย และเมื่อรวมกับผลงานการออกแบบดังกล่าว จะทำให้ธนบัตรนอร์เวย์นั้นออกมาในแบบที่คงเอกลักษณ์ดั้ง